กลับเป็นหรือเปล่าอาจารย์โอ อ๋อ ลื่นครับลื่น เออ
เด็ก
ขับรถบนคอนกรีตแท้ๆยังติดเลย โอ้6 โมงเย็นแล้วยังไม่พากันเลิกงานครับ ทำโอทีหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับ มีอะไรแนะนำไหมครับ
มาไม่ทันแล้ววันนี้ส่งรถไปแล้ว
เอา สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน
ไอ้คันพอ
มีคันไหนแนะนำบ้างเนี่ย
ยกส่งไปแล้ว
ฮะ
อ๋อมีคันนี้แนะนำครับ
ไหน
ด้านในเลยครับ
โอ้คันนั้นนะ <laughs> เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวพาไปดู
ครับ
โอ้ เป็นไงช่างโอเป็นไงไปดู ขยันไหม
ขยัน
อู้งานไหม
แต่ลูกบล็อกหาย
ฮะ
ลูกบล็อกหาย
<laughs>
ฮะ
หาไม่เจอที่2 วันแล้ว
ทำลูกบล็อกหาย หักเงินเดือนเลย
ลูกบล็อกมีตัวเดียวอ่ะ
โอ
เลยมา12หากัน
้ <laughs> ซื้อมาเยอะๆหน่อย
เอามันไม่ชอบหรือเปล่าไม่รู้นี่จะรู้นี่
ฮะ ว้าคันนี้แทบไม่ต้องทำสีเลยนะ
ทำสิ
ก็ถือว่าห่างนะไม่ติดนะ
ทำไมจะต้องแค่ไม่ต้องทำ
ฮะ โอ้มันสวยอยู่แล้วนะดูดิ
ต้องทำพอลูกค้าเอาสีขาวครับ
อ๋อเอาสีขาว โอ้ ก็สั่งสีขาวแบบนี้มาเลยนี่ นี่ โอ้ประกอบเสร็จแล้วคันนี้ ฝนตกทุกวันเลยครับ เสร็จแล้ววะคันนี้ พร้อมวิ่ง
โอ้จะไปแล้วนี่
ราคาเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่นี่
ไม่เปิดละ
ฮะ
ขายไม่ได้
โอ้ยมีลูกค้าแล้วคันนี้ผมรู้แล้วว่าคันนี้มีลูกค้าแล้วเขาเอา3 คัน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับผม สี่คัน
โอ้4 คันเลยนะ
สี่คัน
ทำไมวันนี้ใส่แมสเนี่ยกลัวโควิดเหรอ
กลัวโควิดดิดินด่วนมาไม่รู้ไปไหนมามั่ง
<laughs> ผมมาจากตอนนั้นอ่ะมาจากผมอ่ะ
ผมอ่ะ
มาจากราชบุรี กลับมา ไอเป็นไข้
นั่น
แต่ตรวจแล้วไม่เจอ
ใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นนะ
ไปตรวจโควิดไปตรวจเยี่ยวเนาะ
<laughs> แต่เป็นวันเดียวเป็นไข้วันเดียว
อืม
มาไม่ทันเขาไปแล้วรถเนี่ย รถออกไปที่ขี่ผมกำลังกินข้าว
ใคร รถใครพี่โจ้อะ
แล้วรถเขาลากก็ไปแล้วเนี่ย
อ๋อหัวลากอะไปทางไหน
ไปโชคชัย
โชคชัยเดชอุดมนี่นะ เป็นไงรายได้หัวลาก มันพอจะทำไหม
ทำ
ฮะ
ได้เดี๋ยวผมจะทำอีกอยู่เดี๋ยวจะเอารถไปอีกอยู่
นะ ไม่ผมจะได้ซื้อนะ
มันก็ดีนะ
ฮะ ถามหน่อยว่าได้ตังค์ยังอ่ะไปงวดแรกเนี่ย ได้ยัง
ได้เงินมันได้แล้ว
ได้เดือนเท่าไหร่เอา
ตอนนี้นะวิ่ง
นี่ที่ไปเอาไปวิ่งนี่ได้มากี่บาทแล้ว
คิดเลยวันละ ประมาณ 4,000
วันละ 4,000 ขั้นต่ำ ปื๊ด
วันละ 4,000
อู้
4,000คือเรา
อยู่ได้สบายสบาย
วิ่งแค่สองเที่ยวนะ
สองเที่ยว
สองเที่ยวเที่ยวหนึ่ง62
ฮะ
โล
อันนี้คือวิ่งแบบ ประจำเลยไปกลับ
ใช่
62 โล
ใช่
หรือว่าขาเดียว 62
ไม่ขาเดียว 62 โล เดือนหนึ่งวิ่งสองเที่ยว
อ๋อ
มันเที่ยวหนึ่งตีไปเที่ยวละ 4,000ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เที่ยวละ 4,000สองเที่ยวก็ 8,000หักค่าน้ำมันค่าคนขับทิ้งไปเลย 4,000
ก็เหลือ 4,000
เหลือ 4,000
อ๋อเหลือหนึ่งเที่ยว
เดือน หนึ่งวิ่ง
วิ่ง
20 วัน
สองเที่ยวค่าใช้ค่ารายได้เราได้เหลือหนึ่งเที่ยว
อืม
ก็หักค่าใช้จ่ายไป 4,000
ใช่
เหลือ 4,000 โอ
4,000
้
แต่ฝนตกแดดออกได้วิ่งทุกวันนะ
ใช่ไหม
ไม่มีหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวไม่มีนะ
โอ้ มันดีอย่างนี้แหละ
แล้วเดือนหนึ่งวิ่งแค่20 วันมันก็ 80,000แล้ว 4,000ใช่ไหมล่ะ
โอ้
80,000แล้ว รถดำ วิ่งแทบตายอ่ะเดือนหนึ่งหักค่าคนขับไม่ได้เลย 20,000
โอ้ยแทบไม่เหลือ
เออ
โอ้นี่ครับ เดี๋ยวผมขายกันนี้ออกก่อน เดี๋ยวจะ ซื้อหัวลากหน่อย6 ล้อก็พอเนาะ ไปดูทำอะไรมั่ง ก็ไม่แน่อาจจะเก็บคันนี้ไว้ใช้ รับจ้างอาจจะเป็นไปได้แล้วก็ซื้อเพิ่มนะครับก็เป็นไปได้ครับแต่ก็ต้อง รอดูซับก่อนนะครับ ซื้อหวยก็ไม่ถูก ซื้อ92ออก42ว่าโถ เอาดีช่างต่อ เลิกงานหรือยังนี่
เลิกแล้วครับ
ฮะ
เลิกแล้วครับ
มัวแต่ลำ
เลิกตั้งแต่เที่ยงแล้ว
โอ้ เสร็จหมดแล้วเชื่อม
รอเนี่ยครับรอมันยังไม่มาเลย
รออะไรอีก
แต่มัน
อ๋อรอแผ่นเหรียญนี่นะ โอ้
รอไปเรียนแล้วก็รอชุดหลังชุดไฟหลัง
รอชุดไฟหลัง
เรียดปิดหลัง
อ๋อไอแผ่นตรงปิดหลังตรงนี้นะ
มันมีที่มันมีไฟเลย
เป็นไงวันที่สี่งานวันที่สี่เป็นไง
ไปไหมครับพี่ไปไหมล่ะ
ไป
เอารถมาด้วยนะ
ฮะ
เอารถมาด้วย
รถอะไร
รถ
รถเก๋งวะ <laughs> ได้เดี๋ยวเอาน้องมะนาวมา
ไปไหนไปชำนี่มาบ่
ฮะ
ไปชำนี่มาเนี่ย
ใช่ ไปหา เสียน้อยมา อันนี้เลิกงานแล้ว
แล้วก็
โอ้อันนี้ปูพื้นแล้วป่ะ อันนี้ปูพื้นแล้วเหรอช่างสวัสดีครับช่าง
ครับสวัสดีครับ
โอ
เดี๋ยวผม้
ปูพื้นแล้วเหรอ
ปูพื้นเรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้พื้นเรียบเหรอ
พื้นเรียบครับ
ใส่คันไหนนี่
ใส่คันสีขาวเนี่ยครับที่ว่าจอดอยู่ด้าน
อ๋อครับผม
ล่างเนี่ย
โอ้รถช่างเอ็ก เสร็จยังรถช่างเอ็กไง
รอสแตนเลสฮะ
ล้อสเตนเลส นี่ ปูพื้นเรียบอย่างนี้ก็ดีนะ ผมน่าจะปูอย่างนี้ว่ะ แล้วก็ใส่ผ้าใบ ไม่เป็นไร ปูไม้ก็ได้ รถช่างเอ็กเหมือนจะเสร็จก่อนผมอีกนะ รถช่างเอ็กนี่ได้ชุดแต่งเยอะเหมือนกันนะดูดิ นี่ผมว่าจะใส่แค่นี้แหละ ปึ๊บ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 เนี่ยไอ้ปังตอนี่ไม่ต้องใส่หรอก ใส่แค่ตรงนี้มั้ง มันจะได้ตัดเลสกัน สวยดีนะ สีดำใครว่าไม่สวยครับ แกะไม่หมดแล้วนี่ ใครหาเทเลอร์นะครับ ขนรถเกี่ยวนะครับ ทักมาครับขายให้ถูกๆไม่ขายแพงนะคันนี้ ขายถูกๆครับ จะไปซื้อหัวลากหน่อย เป็นสนิมหรือเปล่าเนาะอันถังของผมเป็นสนิมเลย เนี่ย เป็นสนิมไอ้รอยไอ้ช่วงนี้แหละสายรัดเนี่ย แต่มันซ่อมได้อยู่นะ ได้เวลาถอนแล้วเด็ ฮะ ฮะ ไม่ถอนป่ะ ตำอย่างเดียว <laughs> ช่างโอ เป็นไง เดินหาอะไรครับช่าง เดินทั้งวันอ่ะ ชอบมากเลยสีขาว S700 มันดูแบบ มีสง่าราศีดี นี่รถ พี่โจ้ครับคันนี้ หัวต่ำ โอ้ ไฟติดแล้วครับ ใครเดินระบบไฟช่างแก้ว ใครเดินระบบไฟเนี่ย
ช่างไฟ
ฮะ ช่างปั๊บเหรอ
ช่างปั๊บช่างต่อช่างไฟ
ช่างต่อ
แล้วก็ช่างปั๊บ
ช่างปั๊บ โอ้ฝนตกเฉอะแฉะไปหมดเลยเนาะ นี่ทำงานตากฝนเลยใช่ไหมนี่เปียกหมดเลย
คันเนื้อคันตัวนะ
โอ้
ปวดปวด
คันเนื้อคันตัวคันคออีก
จริง
จะมากระทืบมัน
ฮะ ไหน ไปชำนิมา
ถ่ายคลิปอะไร
ไปเรื่อยเลย
เข้ามา ทำได้ที่ไหน
เดี๋ยวก็รู้ว่าห้ามไม่ได้ เดี๋ยวก็รู้ห้ามไม่ได้
อันนี้ติดตั้งไฟท้าย เหรอ
ไฟจะเอารถไปทำสีครับ
โอ้ ทำอยู่ที่อู่ไหน อบบ่
น่าจะอบครับอบอุ่นใจเซอร์วิส
ทางเดียวไปนี่ นี่ต้องสบายใจแล้วนี่ต้องสบายใจ
ทำไมไฟมันติดอยู่ข้างเดียวมันไม่ได้เสียบปลั๊กหรือเปล่าเนี่ย ไฟตัวนี้เรียกไฟโปรเจคเตอร์นะ ซีนอนหรือเปล่า มันเป็นซีนอน แต่โอ้ทำไมมันติดข้างเดียวอ่ะ ไฟอ่ะ ดูดินี่ไฟหน้ามันติดข้างเดียว
ไม่อยากลงไฟหน้า
นะ เป็นตอนนี้เป็นทั้งช่างไฟเป็นทั้ง ช่างเรือ <laughs> นี่จะเอาไปทำสีครับเดินระบบไฟเลี้ยวก่อน สีมันสวยอยู่แล้วแต่ว่าลูกค้าเขาจะเอาสีขาว อันนี้จะดันรถไปข้างหลังครับ ช่างแก้วเลอะเทอะหมดครับ
ไปแค่ความกู ยืนเอง เดินหน้าไป
นายว่าแกจะเอากลับยังต่อไม่เสร็จเหรอ ฮะ
ติดเบรกก่อนต้องใช้ติดเบรก
ติดเบรกแล้ว ต้องคลายเบรกหลังอีก ครับขุดสระถมที่
พี่โอลองไปเอาเบรกมือ มันมีลมอยู่มั้ง อันนี้ เอามา
ได้ยัง
ลองดู
ต่อเดินหน้าไป
ได้แล้ว เละตุ้มเป๊ะเลยครับ ตัวนี้เป็น10 ล้อ ยางพันนะครับ ก็เหมาะสำหรับพื้นเรียบครับ
เดี๋ยว
โอ้ติดแรงเนี่ย ไป
ออกเลย
ไปล้างก่อน
ออกใช่ไหมพี่แก้ว ออกใช่ไหม
ใช่มันติดนั่นอยู่
ติดของอยู่นั่นของข้างหลังเยอะแยะเลยนะ
เดี๋ยว
สวยงามครับคันนี้ชอบเลย ตอนที่ผมก่อนผมจะซื้อ คันเสียตินผมก็สั่ง สีนี้แหละนะครับ แบบนี้เลย ก็รอชมครับ อนาคตผม จะเล่นหัวลากให้ได้เลย คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ